ต้องรอหนึ่งแล้ว
เพชรเพชร
รอหนึ่งไม่เป็นไร
เปิดไป
เอา
นอนนอนเปิดรอบเท่าไหร่วิดีโออ่ะ เปิดรอบเท่าไหร่วิดีโออ่ะ
นี่รอบเดียว
เอามันครบเร็วมาได้
ทราบว่าจ้ะ
เออเส้นกับใส่เกียร์ซ่าก็นี่แล้ว ใส่เกียร์ซ่าก็นี่แล้วเร่งเครื่องเอา
มันต้องอันพี่แจ้มันต้องทดสเตือนเหรอ
บ่มันลองเร่งเครื่องลองเข่าเกียร์ซ่าก็นี่แล้วเร่งเครื่องเอาไหมอันนี้เข่าเกียร์เลย
โอเคนึ่งเหรอ
เอาจากโลสามเอาโลสามดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั่นไหมกัน
ไอ้ยัง
เดี๋ยวละมันกัน
เอาหมดเลยเตะ